วิชชาจะเกิดขึ้นได้ ก็เพราะอริยมรรคสมัคคีเกิดขึ้นนั่นแหละ อริยมรรคสมัคคีเกิดขึ้นเมื่อใด อวิชชาก็ดับไปเมื่อนั้น กิเลสและความทุกข์ก็ดับไป พร้อมอวิชชาดับด้วย เราจึงไม่ต้องละอะไรสักอย่างเดียว บางอาจารย์สอนว่า ให้ปล่อยอย่างนั้น ให้ปล่อยอย่างนี้ อย่ายึดอย่างนี้ ไม่ถูก ที่แท้ไม่ต้องไปละอะไรเลย ทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่ต้องละ เราดูให้รู้ให้เห็นเท่านั้น การจะดูให้รู้ให้เห็น ก็ต้องอาศัยสติสัมปชัญญะ ตั้งอยู่ที่กายที่จิต ที่เรียกสติปัฏฐานสี่อยู่เนืองๆ ไม่ละไม่วาง ปัญญาก็เกิดขึ้น รู้เห็นตามความเป็นจริง ทั้งสิ่งที่ไม่ใช่ตน และสิ่งที่เป็นตัวตนด้วย ปัญญาความรู้นี้ เป็นไปเหมาะเจาะเมื่อใด อริยมรรคทั้งแปดก็มีกำลังเสมอกัน ที่เรียกอริยมรรคสมัคคีเกิดขึ้น วิชาหรือปัญญานั้นจึงเห็นแจ้ง เห็นชัดอริยสัจทั้งสี่ว่าไม่ใช่ตน สมุทัยคือกิเลสทั้งหลาย อันมีอวิชชาเป็นประธานก็ดับ ทุกข์ก็ดับไปพร้อมกับอวิชชานั้น ถ้าอริยมรรคสมัคคีของพระโสดาบันเกิดขึ้น อวิชชาตัณหา อุปทานของปุถุชนดับไป ก็เป็นพระโสดาบัน ถ้าสกิทาคามีมรรคเกิดขึ้น กิเลสของพระโสดาบันดับไป ก็เป็นพระสกิทาคามี เมื่ออนาคามีมรรคเกิดขึ้น กิเลสของพระสกิทาคามีดับไป ก็เป็นพระอนาคามี ครั้งอรหันตมรรคเกิดขึ้น กิเลสทั้งปวงก็ดับ การที่ใครๆจะปฏิบัติให้ถึงมรรคผลเป็นพระโสดาบัน เป็นพระสกิทาคามี เป็นพระอนาคามี เป็นพระอรหันต์ จึงไม่มีความจำเป็นต้องไปละนั่นละนี่ ที่แท้การคิดว่าจะละนั่นละนี่ จะละความโลภ ละความโกรธความหลง คิดจะละอย่างนั้นมันกลับผิด เพราะเราจะละสิ่งใด เราต้องรู้เห็นตามความเป็นจริง และตามความเป็นจริงแล้ว เราไม่อาจจะละอะไรได้ทั้งนั้น มีแต่มันละเรา เพราะว่าเรายึดมันไว้ ข้อสำคัญอยู่ตรงนี้ ถ้าเรารู้หลักสำคัญนี้แล้ว ตั้งใจเจริญอินทรีย์สังวร พร้อมเจริญสติปัฏฐานสี่ ตามวิธีที่พระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงไว้แล้ว การปฏิบัติเพื่อให้บรรลุมรรคผล ถ้าทำถูกวิธี ก็เป็นของนิดเดียวไม่ยากมาก ทำสติสัมปชัญญะให้ตั้งอยู่ที่กายที่จิต แล้วเจริญสติปัฏฐานอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นเดินอยู่ก็รู้ว่าเราเดินอยู่ ยืนอยู่ก็รู้ว่าเรายืนอยู่ นั่งอยู่ก็รู้ว่านั่งอยู่ นอนอยู่ก็รู้ว่านอนอยู่ ตั้งกายไว้อย่างใดก็รู้อย่างนั้น พร้อมกับตั้งใจทำกายคงที่ ทำใจคงที่ไว้ด้วย ทำอยู่อย่างนี้เนืองๆ เมื่อสติปัฏฐานเกิดขึ้นแล้ว ก็ทำอยู่อย่างนั้น ไม่ต้องไปนึกเอานึกละอะไร อะไรเกิดขึ้น เราก็ดูดูดูอย่างเดียว การดูอยู่อย่างเดียวนี้ เป็นมัชฌิมาปฏิปทา คือเป็นทางให้ถึงความสิ้นทุกข์ ครั้งสิ่งที่ดีเกิดขึ้น เรายังดูอยู่เฉยๆ ดูอยู่อย่างนั้น สิ่งที่ดีก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เราก็รู้ก็เห็นสิ่งที่ดีนั้นอยู่ เมื่อรู้อยู่นาน ก็จะรู้ว่ามันไม่เที่ยง ทีแรกมันมีอยู่นิดเดียว เราดูเฉยอยู่ มันก็มากขึ้น และก็ทรงอยู่ ต่อไปก็ดับ ก็รู้ว่า ความดีนี้มันก็ไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ เห็นบ่อยๆเข้า โลกิยปัญญาแก่ขึ้นพอสมควร วิปัสสนาก็เกิดขึ้น จนถึงอริยผลได้ ไม่ต้องไปนึกว่า อันนั้นไม่เที่ยง อันนี้ไม่เที่ยง อันนั้นเป็นทุกข์ อันนี้ไม่ใช่ตน ไม่ต้องไปนึกอย่างนั้น ดูอยู่เฉยๆ แล้วเราก็เห็นความไม่เที่ยงของมัน การเห็นความไม่เที่ยงเรียกว่า พิจารณา เห็นอนิจจัง การที่เราไปนึกว่า ไม่เที่ยงไม่เที่ยงนั้น ไม่ใช่พิจารณาอนิจจัง พิจารณาหมายความว่า ไปรู้ไปเห็นอย่างแจ่มแจ้ง ว่าไม่เที่ยงอย่างนั้น ความรู้ดังกล่าวนี้ เป็นความรู้ด้วยโลกิยปัญญา ด้วยปัญญาที่เกิดจากสมถะ เมื่อเห็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตาอยู่เนืองๆ หนักเข้าหนักเข้า มันก็รู้ว่าอันนี้ไม่ใช่เรา สิ่งที่เปลี่ยนแปลไปไม่ใช่เรา เราไม่ใช่สิ่งนั้น ถ้าวิปัสสนาเกิดขึ้น มันรู้ทั้งสองอย่าง คือรู้ทั้งสิ่งที่ไม่ใช่ตนด้วย รู้ทั้งตนด้วย ไม่ละการดู คงดูอยู่อย่างนั้น ความรู้มันชัดขึ้นชัดขึ้น จนถึงขนาดถึงที่สุดเรียกว่า วิชาเกิด อวิชชาก็ดับไป จึงสำเร็จอริยมรรค อริยผล เป็นพระอริยบุคคลตามลำดับ เราต้องดูเฉยๆ อะไรเกิดขึ้นก็ดู ดับไปก็ดู ทั้งตั้งใจทำกายคงที่ ทำใจคงที่ไว้ จะสำเร็จมรรคผลได้ เพราะมีกายคงที่ มีใจคงที่ จึงจะสามารถดูเฉยๆอยู่ได้ กายคงที่ ใจคงที่ คืออินทรีย์สังวร อันนี้เราต้องนึกไว้เนืองๆ เราต้องนึกไว้บ่อยๆ เมื่อเรานึกไว้เมื่อใด ความทำกายคงที่ ทำใจคงที่ของเราจะมีหน่อยหนึ่ง เมื่อเรานึกถึงกายคงที่ ใจคงที่บ่อยๆ เราก็ทำกายคงที่ ใจคงที่ได้บ่อยๆ เมื่อเรานึกอยู่เนืองๆ ความมีใจคงที่ มีกายคงที่ของเราก็มีมากขึ้นมากขึ้น นึกอยู่เนืองๆ ทำอยู่เนืองๆ กายคงที่ ใจคงที่ของเราก็มากขึ้นมากขึ้น หนักๆเข้า มันก็กลายเป็นพื้นฐานธรรมดาของเรา เพราะฉะนั้น ผู้ใดคิดว่าเราจะสักการบูชาพระพุทธเจ้า พร้อมด้วยพระธรรม และพระอริยสงฆ์ ก็ตั้งใจนำไปประพฤติปฏิบัติอยู่เนืองๆ สิ่งที่ต้องปฏิบัติประจำตลอดเวลาก็คือ มีกายคงที่ มีใจคงที่ จะอยู่ในที่ไหน ก็นึกถึงกายคงที่ ใจคงที่ไว้ อันนี้เป็นข้อปฏิบัติในอินทรีย์สังวร ซึ่งจะเป็นเหตุให้สุจริตสามและโพธิปักขิยธรรม7หมวดเกิดขึ้น จนถึงวิชาและวิมุตติ เป็นผลสูงสุด ด้วยการปฏิบัติบูชา อันมีผลใหญ่มีอานิสงส์ให้สามารถบรรลุมรรคผล มีโสดาบันเป็นต้น ถ้าการปฏิบัติของเรายังไม่ได้สำเร็จมรรคผล มีโสดาปัตติมรรค โสดาปัตติผลในชาตินี้ ในปัจจุบันนี้ ใกล้ตายเราก็จะได้ถึงมรรคผลได้ ถ้าใกล้จะตายยังไม่ถึงมรรคผล ตายแล้วไปเกิดบนสวรรค์ ครั้นไปเกิดบนสวรรค์แล้ว ก็จะสำเร็จมรรคผลได้ ถ้าไปเกิดบนสวรรค์แล้ว ยังไม่ได้สำเร็จมรรคผล เพราะเหตุที่เป็นทาสเวไนยะ ผู้นั้นไม่อาจสำเร็จมรรคผลในปัจจุบันชาตินี้ คือไม่อาจสำเร็จมรรคผลในมนุษย์นี้ได้ แม้เกิดบนสวรรค์แล้ว ยังไม่ได้ฟังพระธรรมเทศนา ของพระบรมสารีริกธาตุ คือผมขนเล็บฟันหนัง เนื้อเอ็นกระดูกของพระพุทธเจ้า ที่ถวายพระเพลิงแล้ว กลายเป็นพระบรมสารีริกธาตุทั้งหมด ไม่เหมือนพระอรหันต์ทั้งหลาย จะกลายเป็นพระธาตุเพียงเล็บฟันกระดูกเท่านั้น ครั้นอีก7 วัน จะสิ้นพระศาสนา พระบรมสารีริกธาตุทั้งปวง จะไปประชุมกันที่โคนพระศรีมหาโพธิ์ และแสดงปาฏิหาริย์เป็นองค์พระพุทธเจ้า เปล่งรัศมี6 ประการ แสดงธรรมอยู่7 วัน 7 คืน พวกมนุษย์มองไม่เห็น เทวดาและพรหมเท่านั้นได้เห็น พวกเทวดาและพรหม ที่เป็นทาสเวไนยะฟังธรรมนั้นแล้ว ก็ได้สำเร็จมรรคผลกันทั้งสิ้น บัดนี้ เรายังไม่ได้มรรคผล ยังไม่เป็นพระโสดาบัน เราตั้งใจทำกายคงที่ ทำใจคงที่ไว้เนืองๆต่อไป สุจริตสามเกิดขึ้นแล้ว และเราได้ยินได้ฟังบ่อยๆ เหมือนอย่างที่ฟังวันนี้ ฟังแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่าง เราไม่ต้องละ เมื่อวิชาเกิดขึ้นแล้ว สิ่งนั้นๆมันจะดับไปเอง เพราะฟังแล้วอย่างนี้ ภายหลังแม้เราลืมไป แต่เราตั้งใจทำกายคงที่ ทำใจคงที่ไว้เนืองๆ สุจริตสามเกิดขึ้นแล้ว จิตใจของเรามีความผ่องใสขึ้น สิ่งที่เราเคยได้ยินได้ฟังมาแล้ว และลืมไปนั้น ก็จะผุดขึ้นมา ให้เรารู้ขึ้นในใจของเรา ว่าเราเคยฟังมาแล้วอย่างนี้ว่า สิ่งทั้งหลาย เราไม่ต้องละ เมื่อเราทำวิชาเกิดขึ้นแล้ว อวิชชาดับไป สิ่งทั้งหลายจะดับไปเอง สิ่งที่กล่าวมานี้ ผู้ฟังทั้งหลาย ไม่จำเป็นต้องเชื่อตาม แต่ว่าควรกำหนดจดนำไปประพฤติปฏิบัติลองดู ก็จะพิสูจน์ได้ด้วยตนเอง ว่าสิ่งที่กล่าวมานี้ ถูกหรือไม่ถูก เมื่อรู้เห็นด้วยตัวเองว่าไม่ถูก ก็จงละเสีย ถ้าเห็นว่าถูกแล้ว ก็ทำตามต่อไป เมื่อทำตามถูกต้องดี การบรรลุมรรคผล ก็จะมีแก่ตนสมตามปรารถนา